อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัทสหัสสานิพุทธชารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัทสหัสสานิธรรมชารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิปัจเจกพุทธชารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิสังฆาชารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุ